ฉะนั้นผมจะคิดสละตะทุกอย่างอะไรอยากให้ก็ให้
จ้ะอะไรอยากให้ก็ให้
อย่างวันนี้ ในแบรนด์ของ Miss Grand เรามี product อยู่ 2 ตัว
จ้ะ
เอาตัวแรกเนี่ยขายดิบขายดีจะ 4 ล้านซองแล้วจาก 3 ล้านเมื่อประมาณเดือนที่แล้ว
จ้ะ
วันนี้มีโปรโมชั่นพูดกันง่ายๆ ถ้าใครไม่ได้ใช้อันนี้ถือว่าผิดแล้วล่ะนะครับ 1 คุณทำให้สังคมดีขึ้น 2 คุณเสียภาษี 7% มูลค่าเพิ่มให้รัฐบาลใหม่ เพื่อนำไปใช้ทนุบำรุงใครก็ไม่รู้ผมไม่เข้าใจ แต่ผมจ่ายนะฮะทุกซอง อย่างต่อไปคือคุณได้มีอาชีพ ไม่มีใครไม่ซื้อหรอกครับ 59 บาทต่อ 1 ซอง วันนี้โปรโมชั่นไม่ต้องอะไรเยอะ add มาเลยแค่ 50 ซองนะฮะ50 ซองเหลือราคาที่ขึ้นอยู่อาจจะผิดนะฮะ 1,950 ขออภัยนะฮะเพราะเหลือแค่ซองละ 39 บาทขอโทษทีนะฮะเพราะฉะนั้นนะให้พิมพ์มาว่าอยากสั่งซื้อ 50 ซอง 1,950 บาทนะครับ แล้วก็ขอไลน์ด้วย โปรโมชั่นวันนี้เป็นแบบนี้จาก 59 เหลือ 39 ลดให้ซองละ
จ้ะ โห
20 บาท ใช้แค่เท่าแบบ